สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1ทำให้เรามีโอกาสทำงานร่วมกับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชน ผ่านโครงการโรงเรียนในสถานประกอบการ เป็นโครงการที่นักเรียนได้รับโอกาสในการศึกษาต่อในระดับปวชฟรี มีที่พัก มียูนิฟอร์ม มีค่าครองชีพให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้จากการฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ จบแล้วมีงานทำ
ตอนหนูอยู่ชั้นม.2 หนูมีปัญหาเรื่องครอบครัวทำให้หนูได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากโรงเรียน เพื่อช่วยเหลือครอบครัว แต่คุณครูพยายามติดต่อให้กำลังใจและให้การช่วยเหลือ จนหนูเปลี่ยนความคิด และกลับมาเรียนต่อ และได้เรียนต่อในโครงการของ BCL
ชีวิตของผมไม่เคยราบรื่นเหมือนคนอื่นเขาเลย มีปัญหาในครอบครัวผมก็หมดกำลังใจนะครับ ที่จะเรียนต่อนะครับ แต่ผมก็โชคดี ที่มีทางเรียน Banloret นะครับ ทำให้ผมได้เรียนต่อในโครงการ BCL นะครับ
ก็หลังจากที่ผมจบโครงการไปจาก BCL ไปครับ ก็ ผมจะนำความรู้ที่ผมเรียนมาแนะนำคนอื่นด้วยครับที่อยู่แบบแถวบ้านให้พัฒนาแบบเป็นชุมชนสีเขียวครับ เพื่อสร้างงานและสร้างรายได้ให้ครอบครัวครับ
ตอนลูกจบม.3 กังวลเรื่องลูกเรียนต่อเพราะไม่มีเงินค่ะ โชคดีที่ลูกได้เข้าโรงเรียนในสถานประกอบการได้เรียนฟรี ลูกเลือกเรียนช่างยนต์ บริษัทฮีโน่ ตอนนี้มีงานทำ แล้วค่ะ มีที่บริษัทอีซูซุ กำลังเรียนต่อระดับปริญญาตรี
ก็ดีใจที่ลูกตัดสินใจไปเรียนรู้ในสถานที่ประกอบการ วันนี้ ลูกได้จบ การศึกษาระดับปวช และก็สามารถมีงานทำทันทีที่จบการศึกษานะคะ มีรายได้ สามารถรับผิดชอบตัวเองและดูแลตัวเองในทุกๆด้านได้
เรามีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่ปลอดภัย สร้างความสุขและโอกาส ความเท่าเทียมการเรียนรู้ ให้โอกาสเด็กได้มีพลังกาย พลังใจ จิตวิญญาณ พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป สร้างพื้นฐานการเรียนรู้ให้เติบโตอย่างสง่างาม
โครงการโรงเรียนในสถานประกอบการ เป็นโครงการที่ให้โอกาสนักเรียนสำหรับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย และกลุ่มด้อยโอกาส ส่งผลให้นักเรียนสามารถปรับตัวในการเรียนรู้ และการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีสำเร็จการศึกษา มีงานทำ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น